ตักคุณแม่ไหมคะ
เหรอคะนั่งไม่ต้องก็ได้ค่ะเขา
แบบนี้เลยเหรอเนี่ย
จับแขนก็แล้ว
จะได้กอดง่ายจะได้จับง่ายกว่ามีพี่มาไหม
เหรอ พี่เมย์มานั่งกอดอีกเหวินกัน
กอดน้องดีกว่าแบบถ้าเกิดว่าเขาพุ่งไปข้างหลัง
ไม่เจ็บเลยป้ามือเบา
ป้าฉีดใครป้าไม่เคยเจ็บ
ให้นั่งตักพี่เลยค่ะ
นั่งตักพี่เมย์แล้วกัน อีนี่มาดูเฮียเหวินนี่เฮียเหวินเก่ง
ป้าฉีดใครป้าก็ไม่เจ็บใช่ไหมป้าฉีดใคร
ๆป้าบอกว่าป้าฉีดใครไม่เคยเจ็บเลยนะป้าไม่เคยเจ็บ
ใช่
อีนี่มาดูเฮียเหวินเฮียเหวินนี่เดี๋
ป้าไม่เคยเจ็บ แต่คนไข้ยังไม่รู้
ยวยาปฏิชีวนะจะเข้าไปให้เฮียเหวินแล้วนะแล้วเฮียเหวินจะไม่เป็นโรคเลยนะดูนะ
เชียร์เชียร์
พลาสเตอร์ป้า
ดูนะไม่เจ็บเลย แบบในหนังเลือดเลยนะ
ต้องไหนลูก
อุ้ย
มันคว่ำลงป้าตะวันเอาใหม่
อินมาดูกล้องดูกล้องดูในกล้อง
เอาใหม่ลูกเอาใหม่
ดูในกล้อง
เดชิครับอันนี้คอติดไอคนบาดทะยัก
นี่ คราวนี้นะเหวินเหวินจะ
ไม่เป็นไรเลย
ไม่เป็นไร พี่เล็กเพื่อนวานหยิบให้อันหนึ่ง
อุ้ยเก่งจริงเลย
โอ้
เสร็จแล
เห็นไหมไม่เจ็บเลยป้าบอกแล้วป้าไม่เคยเจ็บ
้ว ไม่เจ็บเลย
นะคะ
พอไม่เอาแล้ว
Sorry sorry sorry
ก็เลย
Sorry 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 แปลว่าอะไรลูก
เทวกรครับ
sorry sorry
ค่ะ
พี่เลี้ยงคะให้น้องลงเดี๋ยวฉีดพี่เลี้ยงนะ
จับได้ไหมจับ พอแล้วพอแล้วพอแล้ว
ไม่จับแรงใช่ไหมลูกไม่ให้จับแรงใช่ไหมจับเบาๆก็พอ
จับเบาๆค่ะจับเบา
เบาๆก็พอ
พอแล้ว
เนี่ย
เบาเบาเลย
เฮียเหวินอันนี้นะอันนี้แบบที่เขาโดนดอกไม้ไงจำได้เปล่า
ๆเห็นไหม
แล้วตัวนั้นน่ะมันเข้าไปตอนที่โดนดอกไม้
อันนี้ฉีดยาชาแปะยาชาอยู่
โอ้นิดเดียวเอง
ไม่เจ็บเลยไม่เจ็บเลยโอ้เสร็จเลยเห็นไหมเสร็จละ โอ้โหเสร็จแล้ว
เราบอกให้บอกเวลา
มาตาอินด้วยมาเลย
เทวกรมาครับ
เทวกร
อย่ามา sorry เลย
เทวกร
Sorry
เฮียเหวิน
แม่คะชื่อนามสกุลถูกต้องนะคะน้อง
ค่ะ ถูกค่ะ
เทวกร
เจ็บเปล่าลูก
ค่ะ
นะคะ
เจ็บป่ะ
โอ้โห
เอาลูกบอลเอาลูกบอลไม่ได้
ยกไม่ได้แล้ว
เอาลูกบอลไม่ได้
แขนเขินมันยกไม่ได้แล้วมันเป็นยังไง
เก่งมากเลย ไปเลยครับ
เวลาไม่
ยังไม่ตีได้หรอ
ซน ไม่มีตีเลยอะเมื่อกี้อะ
ไม่เห็นอ่ะ
ตีนะเฮียวันถือให้น้องหน่อยครับ
โอ้โหไม่ยอมยกแขนเลยกลัว
เ
ลูกผู้ชาย
เทวกรตันติวิทยากุล
ใช่ค่ะ
อันนี้ไข้หวัดใหญ่นะคะแม่ขา
ค่ะ
แต่หญิง
อินไม่เจ็บเลย
ไม่ได้เด็
อินเก่งมาก
อย่าร้องอย่าร้อง
อินเก่งมากเลยสุด
ไม่เอกไม่หรอ
ไม่ร้องแน่นอนเก่งมากเดี๋ยวอินดูวิดีโอนะ
โอ๊ยโอ๊ย
ไม่เจ็บเลยยิ้ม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 
หนังเลยเสร็จแล้ว
ยิ้มโอ้ยเสร็จแล้ว เสร็จแล้ว
เย้ เตชิตแขนมันติดเลยเหรอ
เยี่ยมยอดเลย
แขนติดเลย
ติดแล้วไม่ยก
เตชิตป้าถามคำ
หลังจากฉีดยาเสร็จแล้วแขนเสร็จแล้วตัวเองบอกช้าไป
ไม่เอาแล้วครับไม่เอาแล้วครับ ขอบคุณครับยกมือขอบคุณครับก่อน
ป้าจะให้ข้าว
ขอบคุณครับ
แม่บอกว่าเขาจะเอาข้างนี้
ขอบคุณค่ะ ไป
ส่งค่ะ
ขอบคุณคร
ไปเนี่ยัไป
บไป
เนี่ยไป
ไป
ทำไมมันเจ็บจังอ่ะ
ไป อะไรนะ
เจ็บจัง
ไม่เจ็บเลยเจ็บไหมอินไม่เจ็บ เนี่ยตอนนี้เชื้อโรคนะมันกำลังตายไง เชื้อโรคกำลังตาย เชื้อโรคมันตายไปแล้วเหวิน เหวินเหวินไม่หยิบหนังสือให้มามีหน่อยได้ไหม
ไม่เอาอ่ะ